รุปก็คือ V แปด Plus Mobile and Computer Live Sound Card ไม่สามารถรับสัญญาณเสียงจากไมโครโฟน สอง ตัวที่เสียบเข้าไปในรูไมค์สองรูพร้อมกันได้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับ Lanes ในรายการ youtubaan ทางช่อง IT everytime และ ร้อยแปด Share นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการใช้งานเครื่อง V แปด Plus Mobile and Computer Live Sound Card นะครับหรือที่เรา prefer หรือว่าชอบที่จะเรียกมันว่า Mixer นะครับ <laughs> โอเค มันมีประเด็นอยู่ที่ว่ามันมีรูไมค์สองรูนะครับ กับหัวนิดนึงนะ ก็คือคอนเดนเซอร์ไมค์นะครับ และ dynamic ไมค์นะ เราก็เกิดความรู้สึกว่า เอ้ย แบบนี้แสดงว่ามันสามารถต่อไมค์ได้สองตัว เอ่อ เพื่อให้นักร้องสองคนหรือดีเจสองคนเนี่ยพูดพร้อมกันได้หรือเปล่านะครับ เราก็ได้ทำการทดลองสามรอบสินะฮะ รอบแรกยังไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ รอบที่สองก็ถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่าถ่ายด้วยความงงๆ เพราะว่าประเด็นมันหลายอย่างมากนะฮะ แล้วก็รอบที่สามเพิ่งถ่ายไปเมื่อประมาณสิบนาทีก่อนหน้านี้นะ ก็ยังงงอยู่ดีนะ อันนี้ก็เลย list ประเด็นออกมาเป็นห้าประเด็นดังนี้นะครับนะซึ่งเราได้เฉลยผลการทดสอบเอาไว้แล้วนะฮะด้านหลังเนาะอืมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากดูจนจบนะครับ ก็นี่แหละคำตอบอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นการทดลองด้วยมันสมองอันน้อยนิดของเรานะ <laughs> เราก็ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกอะไรที่มันเป็น fact หรือว่าเป็น specification จากโรงงานแต่อย่างใดนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ใช้งานส่วนตัวล้วนๆนะครับนะโอเค ก็ประเด็นแรกนะครับคือมันใช้ไมค์ที่มีแจ็คแบบ ที อาร์ เอส สองขีดดำ หรือบางอย่างก็เป็นสีขีดสีขาวนะครับ หรือ ที อาร์ อาร์ เอส สามขีดดำหรือขาวนะ ไอขีดที่ว่าเนี่ยขีดที่เรานับเนี่ยคือขีดที่ทำจากฉนวนนะครับ หรือว่าพลาสติกนั่นเองเนาะเพื่อไม่เป็นการงงงวยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นประเภท ที อาร์ เอส นะครับ เห็นไหมจะมีสองขีดสีดำขนาดก็ว่ากันไปแล้วแต่นะฮะสองขีดดำ อันนี้คือ ที อาร์ เอส นะครับ ส่วนนี้คือ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เห็นไหมจะมีสีขาวด้วยนะครับ ซ้ายคือ ที อาร์ เอส นะ ขวาคือ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ซึ่ง ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ย ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือมันสามารถที่จะส่งและรับสัญญาณเสียงได้นะครับ ส่งเนี่ยก็คือส่งเสียงออกมาจากอุปกรณ์ใช่ปะนะครับ ส่วนรับก็คือรับเสียงจากไมโครโฟนเข้าไปในอุปกรณ์นะครับ คือมันจะทำงานแบบสองทางนะ two ways นะครับ อันนี้ถ้าเข้าใจผิดขออภัยด้วยนะฮะ คือเราไม่จบมาทางด้านนี้เราแบบครูพักลักจำล้วนๆนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะแบบ
รับสัญญาณเสียงจากไมโครโฟนเข้าไปในอุปกรณ์อย่างเดียว
ส่วนอันนี้คือรับเสียงจากภายนอกได้ด้วยผ่านไมโครโฟนเนาะแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปในอุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็น iPhone iPad Tablet อะไรก็แล้วแต่นะอ่ะแล้วก็ประเด็นที่สองนะครับ คือใช้ได้ทั้งสองรูไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะฮะแต่แล้วสองรูเนี่ยใช้พร้อมกันได้ไหมนะครับ ก็คือประเด็นที่สามนะ ซึ่งก็คือข้อสองนะ งงไหม อันนี้คือมาเพิ่มทีหลังเว้ยนะก็เลยเพิ่มเป็นศูนย์แล้วกันขี้เกียจแก้เลขนะครับ ใช้ได้สองรูพร้อมกันไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ อือฮึ แล้วก็ไอ้ที่มันไม่ได้เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไมค์ที่เราเสียบอ่ะ มันเป็นไมค์ที่ไม่ได้มีพลังงานในตัว อันนี้ก็คือ Rode Video Micro ใช่ปะอ่าส่วนอันนี้เป็น Rode Wireless Go จะมีพลังงานในตัว มีแบตในตัวนะครับ เนี่ยเปิดรออยู่แล้วเนี่ยนะฮะ กลัวแบบลืมเปิดนะฮะ ซึ่งคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่อ่ามีแบตหรือไม่มีแบตเนาะ ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือแล้วทำไมเขาถึงออกแบบมาให้มันมีสองรูนะไม่ว่าจะเป็นรูคอนเดนเซอร์ไมค์หรือว่า dynamic ไมค์อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้เราเดานะ ก็คือเขาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับ ซึ่งผู้ใช้บางคนก็อาจจะมีไมค์ที่มันมีแจ็คใหญ่ ๆ แบบนี้ นะครับ มันขนาด หก มิลปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ และผู้ใช้ที่มีไมค์ขนาด สามจุดห้า มิลแบบนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราซื้อมาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อประกอบการทดลองนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ ปรากฏว่า fail จ้ะ ไม่ <laughs> เป็นไร สิบห้า บาทเออก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ไปทีละประเด็นเนาะ ประเด็นแรกก็คือใช้แจ็คแบบไหน ที อาร์ เอส หรือว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เนื่องจากว่าไมค์อันเนี้ยเอาจริงมันราคาแพงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนน่าจะไม่มีกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอใช้ไมค์นี้เป็นหลักละกันนะครับ ไมค์ shotgun นะครับ อืม จริงๆก็คือไมค์คอนเดนเซอร์ เอ่อ ที่ไม่มีพลังงานในตัวนะครับ ไม่มีแบตในตัวเนาะ อ่าฮะ มันจะ กินเลือดกินเนื้อสูบแบตจากอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ของเราเนี่ยแหละ จะมากจะน้อยก็ว่ากันไปนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ โดยการทดสอบของเราเนี่ย เราจะใช้กล้อง วิดีโอของ iPad นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกเนาะ อ่ะ โอเค เราเสียบที่คอนเดนเซอร์ไมค์แล้วกันนะครับ เราไม่เสียบ ยังไม่เสียบอันนี้นะ เสียบรูคอนเดนเซอร์ไมค์นะครับ เสียบปึ๊ก อ่ะ แล้วก็ต่อแจ็คอันนี้เข้าไปที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกนะครับ หรือว่าใช้ไลฟ์นั่นเองเนาะ แต่ว่าณที่นี้เราไม่ได้ไลฟ์นะครับ เราจะบันทึกอย่างเดียวนะ โอเค อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง ฮัลโหล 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 ทดสอบ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ เห็นใช่ไหม เรากำลังถือไมค์พูดอยู่ ทดสอบ ทดสอบ อ่ะ มาดูผลกันนะครับ ทดสอบทดสอบนี่เป็นการทดสอบเสียงจาก ไมค์ Rode Video Micro เสียบเข้าที่ แจ็ค ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่ชื่อว่าคอนเดนเซอร์ไมค์ อ่ะแค่นี้ก็พอนะฮะสรุปคือได้ยินเสียงนะครับได้ยินแน่นอนนะครับเพราะว่าไอตัวเนี้ย มันไม่มีไมค์ในตัวนะฮะเราทดสอบ ที อาร์ เอส ไปแล้วเนาะก็สามารถรับเสียงได้นะครับรับสัญญาณเสียงได้นะต่อไปเราจะ ทดสอบเสียงจากไมค์ที่มีแจ็คแบบ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับสามขีดนะจะเป็นสีดำหรือสีขาวก็แล้วแต่นะครับเสียบแจ็คแล้วเนาะ เปิดเครื่องนี้แล้วเสียบสายนี้แล้วบันทึก ฮัลโหลฮัลโหลนี่เป็นการทดสอบเสียงจากไมค์ที่มีแจ็คแบบ ที อาร์ อาร์ เอส สามขีด นะเสียบเข้าไปที่รู Component ใหม่ของเครื่อง V8 plus นะครับโดยใช้ iPad อัดครับ อ่ะมาดูผลกันนะครับ เห็นไหมเสียงจะไม่ออกนะครับอ่าดังนั้นเนี่ย ข้อแรกนะครับก็ได้คำตอบออกมาตามนี้นะอืมคือไม่สามารถใช้ไมค์ แบบ ที อาร์ อาร์ เอส หรือไมค์สามขีดได้นะครับนี่เราโยนทิ้งนะ ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะต่อไปเราจะทดสอบว่าใช้ได้ทีละรูทั้งสองรูไหม คำตอบสั้นๆคือได้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูการทดสอบนะครับก็เดี๋ยวจัดให้นะครับเราจะแบบว่าสลับไมค์กลางอากาศเลยนะครับใช้ไมค์อันนี้เนาะ อือฮึ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสียบไมค์อันนี้รอไว้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนเนี่ย อย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น
One hour later, two hours later, three hours later.
ถึงไหนแล้ววะการทดลองที่สองนะครับก็คือจะทดลองว่า อีรูทั้งสองเนี่ยมันสามารถใช้งานไมโครโฟนได้หรือเปล่านะครับเสียบสายนี้แล้วเนาะบันทึกเสียบรูไมค์พูด ทดสอบทดสอบหนึ่งสองทดสอบนี่เป็นเสียงจากการทดสอบ Rode Video Micro เสียบเข้ารูคอนเดนเซอร์ใหม่นะครับแล้วก็เราจะสลับรูเลยนะโดยที่ไม่หยุด record นะครับ สลับรูปึ๊กเสียบเข้ารูนี้ ทดสอบทดสอบนี่เป็นเสียงจาก Rode Video Micro เสียบเข้าที่รู Dynamic ใหม่นะฮะ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองทดสอบนี่เป็นเสียงจากการทดสอบไมค์ Rode Video Micro เสียบเข้ารูคอนเดนเซอร์ใหม่นะครับแล้วก็เราจะสลับรู อ่ะ ไม่ดังครับ ทั้งทั้งที่อะไร ทั้งทั้งที่เราเสียบรูเดียวนะเนี่ย ซึ่งเรากำลังคิดอะไรรู้ไหม เรากำลังคิดว่า เอ้ย ผลการทดลองมันแปลกแตกต่างไปกับการทดลองก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองสลับไมค์ดูนะ เราจะลองใช้เป็นไมค์ที่มีแหล่งพลังงานในตัวนะครับ <coughs> อ่ะ ทดสอบทดสอบนี้เป็นเสียงจาก เอ่อ Rode Video Rode Wireless Go โอ้ยกูงงกับชื่อไมค์จังเลยเว้ย <laughs> Rode Wireless Go นะครับ เสียบเข้ากับ Dynamic Mic นะ โดยที่มีตัวแปลงขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรเป็น หก มิลลิเมตรแบบ ที อาร์ เอส นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะ ทดสอบทดสอบนี้เป็นเสียงจาก เอ่อ Rode Video Rode Wireless Go โอ้ยกูงงกับชื่อไมค์จังเลยเว้ย Rode Wireless Go นะครับ เสียบเข้ากับ เอ่อ Dynamic Mic นะ โดยที่ตัวแปลงขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรเป็น หก มิลลิเมตรแบบ ที อาร์ เอส นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูฟังเสียงกันนะ โอเคครับ ผล ผลการทดลองก็คือ ไมค์อันนี้ที่ไม่มีแหล่งพลังงานในตัว ไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณเสียงนะครับ ผ่านตัวนี้ไปได้นะ ซึ่งตัวนี้อาจจะยังไง คือเป็น low cost adapter อย่างนี้เหรอ คือ ทำจากวัสดุที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับ ก็คือก่อให้เกิดแรงต้านทานในการที่จะนำสัญญาณเสียงจากไมค์ตัวนี้ นะครับ เข้าไปที่เครื่องนี้ แล้วก็ผ่านไปที่ iPad หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพอเราใช้ตัวเนี้ยที่มีแบตเตอรี่ในตัวใช่ป่ะ เออ มันสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อืม ซึ่งการทดลองนี้นะครับ นำพาให้เราอดคิดไม่ได้ว่า แสดงว่าเทคก่อนที่เราทดลองอ่ะ ที่มันใช้งานได้ทีละรูอ่ะ เพราะว่าไมค์ของเราอ่ะ สองตัวเนี่ย มันเป็นคนละประเภทหรือเปล่า ก็คือเป็นประเภทที่ไม่มีพลังงานในตัวหรือเปล่า มันก็เลยใช้งานได้ทีละรูนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะแก้ปัญหานั้นนะฮะ โดยการเสียบไมค์ที่มีแหล่งพลังงานในตัว หรือมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เข้าไปที่ Dynamic Mic เนาะ นะฮะ ส่วนไมค์ตัวเนี้ย คอนเดนเซอร์ไมค์เนี่ย มันสามารถใช้งานได้กับไมค์ตัวนี้ใช่ปะ จากการทดลองแรกเลยนะครับ ดังนั้นจากการวางแผนของเราอันเนี้ย มันก็น่าจะทำให้เราสามารถได้เสียงจากไมค์ทั้งสองตัวนะที่เสียบเข้าคนละรู อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้สมมุติฐานที่สามนะครับ เริ่มการทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบนี้เป็นเสียงจาก Rode Video Micro เสียบเข้ากับ Condenser ไมค์พร้อมกับ Rode Wireless Go เสียบเข้ากับ Dynamic Mic นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสลับไปเป็นเสียงจาก Rode Wireless Go นะครับ แต่ว่าเราจะย้ายที่ไปพูดนะ เพราะว่าถ้าพูดตรงนี้มันก็จะแยกไม่ออกว่า เอ้ย เสียงที่เข้าไปเนี่ย เสียงที่ iPad มันอัดอยู่เนี่ย มันเป็นเสียงจากตัวนี้ หรือเสียงจากตัวนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าตั้งใจฟังอ่ะ มันจะรู้นะ ไม่ <laughs> เป็นไร เพื่อความชัดเจนนะครับ <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง ทดสอบ นี่เป็นเสียงจาก Rode Wireless Go เสียบเข้าไปที่รู Dynamic Mic ในขณะที่ Rode Video Micro เสียบอยู่ในรู Condenser Mic นะครับ อืม ซึ่งเคยทดลองแล้วแหละ มันไม่ได้ยินนะครับ มันได้ยินเฉพาะ ไมค์ที่เสียบอยู่ในรู Condenser Mic นะฮะ ไปฟังผลกัน ทดสอบนี้เป็นเสียงจาก Rode Video Micro เสียบเข้ากับ Condenser ไมค์พร้อมกับ Rode Wireless Go เสียบเข้ากับ Dynamic Mic นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสลับไปเป็นเสียงจาก Rode Wireless Go นะครับ แต่ว่าเราจะย้ายที่ไปพูดนะ เพราะว่าถ้าพูดตรงนี้มันก็จะแยกไม่ออกว่า เอ้ย เสียงที่เข้าไปเนี่ย เสียงที่ iPad อัดอยู่เนี่ยมันเป็นเสียงตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้น่าจะพูดอยู่นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ยินเสียงเนาะ อ่าฮะ ซึ่งสมมติฐานที่ว่า เอ้ย เป็นเพราะรูเนี้ยมันต้องการไมค์ที่มีแบตเตอรี่ในตัวหรือเปล่า มันถึงจะดัง ผลก็ออกมาแล้ว ไม่เกี่ยวนะครับ สมมติฐานเป็นเท็จนะครับ โอเค จบเลยเนาะ เพราะว่าน่าจะพูดแล้วแหละ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือแล้วทำไมต้องมีสองรูนะครับ อันนี้ไม่ต้องทดลองก็สรุปได้เลยนะฮะ โดยการอนุมานนะฮะ <laughs> ก็คือการเดาอย่างมีเหตุผลนะ ถามว่าทำไมผู้ผลิตเขาถึงต้องดีไซน์ให้เครื่อง V8 plus
ให้มีรูเสียบไมค์สองรู
ก็คืออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับ ที่อาจจะมีไมค์ที่เป็นขนาด สามจุดห้า มิลเนาะ เพราะว่าสมัยเนี้ยเขานิยมทำไมค์ขนาดนี้กันนะฮะ ในขณะเดียวกันก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีไมค์แบบนี้นะครับ ขนาด หก มิลนี่นะ แต่อย่างที่การทดลองทั้งหมดข้างต้นก็คือ ไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถใช้งานได้สองรูพร้อมกันนะครับ โอเค อ่ะ สำหรับการทดลองนี้นะฮะ เรานึกว่าหลังจากที่ list การทดลองออกมาเป็น ห้า การทดลองแบบนี้แล้ว จะทำให้การถ่ายทำของเราสั้นลงนะฮะ ปรากฏว่าไม่จริงนะ <laughs> ทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะ เออ ก็คือยาวเหมือนเดิมนะฮะ ยี่สิบ กว่านาทีเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเมื่อสักครู่เรามีการไปจับไก่นะฮะ ก็เดี๋ยวตัดตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นออกนะฮะ ก็อาจจะสั้นลงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะ สรุปก็คือ V แปด Plus Mobile and Computer Live Sound Card ไม่สามารถรับสัญญาณเสียงจากไมโครโฟน สอง ตัวที่เสียบเข้าไปในรูไมค์สองรู
พร้อมกัน
ได้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ